ครับสวัสดีครับผมครับมาครับวันนี้อยู่กับชุดกันฝุ่นครับผมครับตอนนี้อยู่กับชุด สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับวันนี้อยู่กับตู้เทอร์โบ สิบห้า นิ้ว สอง ครับแล้วก็กลางคอลัมน์ หกจุดห้า นิ้วอีก สอง ใบครับจุดเด่นของตู้นี้คืออะไรครับเทอร์โบได้เบสที่หนักแน่นแข็งแรงมีพลังมากครับเทอร์โบ สิบห้า นิ้วตัวนี้สามารถอยู่นอกพื้นที่เลยครับผมครับหรือข้อดีของเขาตู้ไม่อัดเห็นไหมครับถูกน้ำครับน้ำก็เห็นไหมครับไม่ติดตู้เห็นไหมครับสามารถปัดออกได้เลยถือว่าดีมากไม่ว่าเป็นงานสีเราก็เป็นสีระเบิดทั้งหมดครับผมครับตู้กลางครับก็เป็นคอลัมน์ หกจุดห้า สอง ใบครับผมครับเป็นงานตู้ไม่อัดทั้งหมดเห็นไหมครับเนี่ยข้างไม่อัดทั้งหมดตรงล่างมีลูกยางรองครับเพื่อเวลาเปิดไม่ให้ตู้มันเคลื่อนไปไหนครับสำหรับตัวนี้ครับผมครับ ได้ไปด้วย สอง ใบสำหรับชุดนี้ถือว่าคุ้มมากครับผมครับ Power ครับก็เป็น ดี หกร้อย ซี อาร์ ครับเป็น Power Class D แต่แรงจ่ายเป็นระบบหม้อแปลงครับถือว่าตอบโจทย์อีกหนึ่งรุ่นครับผมครับได้วัตต์ที่แข็งแรงและแรงมากขึ้นอัดใส่ตู้ สิบห้า ตู้กลางนี่บอกเลยว่าเสียงทะลุทะลวงเลยครับผมครับมาพร้อมกับการใช้งานแบบง่ายๆเพราะ Power เรามีคอร์สในตัวครับผมครับแค่แสงยานจาก mix เข้า Power ก็สามารถใช้งานได้แล้วสำหรับชุดนี้ถือว่าง่ายมากครับผมครับพร้อมด้วยพลังที่หนักแน่นมากครับผมครับทีนี้มาด้วย mix ที่มีฟังก์ชันครบ อี คิว มาครบใน mix บลูทูธมาครบใน mix เอฟเฟกมาครบใน mix อีกแล้วก็ mix นี่ไหมครับสาม volume สามารถปรับเบสปรับกลางปรับแหลมได้ในตัวเลยครับถือว่าที่เด็ดมาก mix ตัวนี้ครับผมครับพร้อมด้วยแถมไมค์ไปอีกหนึ่งตัวครับถือว่าคุ้มมากครับกับชุดราคา สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับผมสำหรับชุดนี้ครับผมครับ
ยามเมื่อใดฟ้าห่วยห้องหวนอยู่ทางบน แนมฝนนำย้อยแดดอ่อยอ่อยยามเมื่อแลงเอ้า น้องคำแพงคือสิกลุ้ม ใจสับสน ทา ก่อนลา เอ้าทาทาทาก่อนลาเอ้า ทา อีกบ่โดน จะกลับมาหน้ามน อย่ามองมนในหัวใจ อายคิดฮอดเจ้า คือนางคิดฮอดพี่ห่วย บ่อยากจากไปนี้ น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ มาทำงานจ้าง เอามา ทำงานจ้าง